อัปเดตอาการคุณวรมันแสงชัย โรคลมชัก อาการทั่วไปยังทรงๆ ปกติดี ไม่มีอาการชักมากกว่าเดิม คนไข้สามารถทำกิจกรรมนอกบ้านได้เป็นปกติ สามารถรดน้ำต้นไม้ ออกมาเดินเล่น ออกกำลังกายได้มากขึ้น เนื่องจากคนไข้มีน้ำหนักตัวถึง เจ็ดสิบ โล ซึ่งน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโล เกินกว่าปกติของเด็กวัยนี้ คุณพ่อคุณแม่ได้ให้ทำกิจกรรมนอกบ้านมากขึ้น เพื่อลดน้ำหนักตัว งดขนม ออกกำลังกายมากขึ้น ปัจจุบันคุณแม่ฝึกทักษะในการโยนลูกบอล คนไข้มีทักษะดีขึ้น ไม่ค่อยมีอาการชักเหมือนเมื่อก่อน พัฒนาการต่างๆเริ่มดีขึ้น การทรงตัว การขับถ่าย การนอนหลับดีขึ้น ปัจจุบันได้ใช้น้ำมันสกัดต่อเนื่อง จิตอาสาโดยอาจารย์ปิยะ ดูแลและติดตามอาการต่อไป